ขอเจริญพรมายังญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกก็ได้กลับมาพบกับ ญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคยเป็นประจำ ทางสถานีวิทยุแห่งนี้ ในวันเวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโน เป็นผู้มาทำหน้าที่ ในการบรรยาย วันก่อนอาตมาได้นำเรื่องของ นางเรวดีนะภรรยาของนันทิยะอุบาสก ซึ่งเป็นคนที่ตระหนี่หยาบช้าเลวทรามด่าว่าสมณะ ด่าว่าพระสงฆ์ นะใส่ร้ายป้ายสี พระสงฆ์ แล้วก็ทำลายข้าวของเรียกว่ารื้อโรงทานของ สามีตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ตระหนี่ ขี้เหนียว ไม่เห็นอานิสงส์ของการ ให้ทานอยู่ ทำชั่วมากจนท้าวเวสสุวรรณเนี่ย ถูก กรรมชั่วของ นางเรวดีมันกระตุ้นเตือนนะ นะจึงรับสั่งให้ยักษ์สองตนเนี่ย มานำ มานำนางเรวดี ไปโยนลงนรกทั้งเป็นเลยโยมนะก่อนที่จะ เอาไปลงนรกก็พาขึ้นไป ชมสวรรค์ ไปชมปราสาททิพย์ของสามีตัวเองนะคือ นันทิยะอุบาสกที่ญาติโยมได้ติดตามรับฟัง ไปแล้ว ทีนี้ ยักษ์สองตน ก็ได้พานางเรวดีมาส่งไว้ที่ อุด อุสธนรกนะเป็นนรกบริวารของ มหานรก แล้วก็ กลับไปโยมอันตรธานหายไป ญาติโยมก็ฟังมาถึงตรงนี้ ข้อความ ต่อไปก็มีว่าก็แหละครั้นกล่าวอย่างนี้แล้วยักษ์สองตนนั้นได้อันตรธาน ไปในที่นั้นเองฝ่ายนางเรวดี เห็น นิรยบาลสองนายคล้ายๆกันกำลังฉุดคร่านางเพื่อใส่ในครูทะนรก ชื่อสังสวกะ จึงถามถึงนรกนั้นว่า เนี่ยข้อความที่ญาติโยมฟังมาถึงตรงนี้ ก็จะถูกนายนิรยบาลจับโยนลงครูฐานนรกโยมคือนรกคูดเน่านะ จึงได้ถามนายนิรยบาลว่า ครูดอ่าคูดมูดคูดก็คืออุจจาระ มูดก็คือปัสสาวะโยม คูดมูดและของไม่สะอาด เห็นกันได้เฉพาะหรือหนอ อุจจาระนี้มีกลิ่นเหม็นหรือมันฟุ้งไปได้หรือ เมื่อนายนิรยบาลกล่าวคำนั้น เมื่อนายนิรยาบาลกล่าวคำนั้นว่านรกนี้ชื่อสังสวกะ ลึก ชั่วร้อยบุรุษเป็นนรก ที่เจ้าจะต้องหมกไหมอยู่หลายพันปีแน่ เรวดี โยมมีชีวิตอยู่บนโลกมนุษย์ ทำชั่ว ไม่ถึงห้าสิบปีเนาะ แต่ไปหมกไหมอยู่ในนรกถึงเป็นหลายพันปีโยม นางถามถึงกรรมที่เป็นเหตุ ให้ตนบังเกิดในนรก กับนายนิรยาบาลนั้นว่า ดิฉันทำกรรมชั่วด้วยกายวาจาใจหรือหนอดิฉัน จึงได้นรกสังสวกะลึกชั่วร้อยบุรุษเพราะบาปกรรมอะไร เนี่ยคนทำชั่วเพราะโมหะมิจฉาทิฏฐิก็ย่อมไม่รู้ตัวเองว่า ตัวเองทำอยู่นั้นเป็นการทำชั่วนะ คิดว่าการทำชั่วนี้เป็นการทำดีไปเสียอีกโยม <laughs> เนี่ยเนาะโยมคนไม่ได้ฟังพระสัทธรรมเนี่ย นายนิรยาบาลบอกกรรมนั้นของเธอว่าเจ้าหลอกลวงสมณะโยมก็นึกถึงเหตุการณ์อยู่ในบ้าน ของนางก็แล้วกันเนี่ยที่ไป ใส่ร้ายป้ายสีพระนะ เจ้าหลอกลวงสมณะ พราหมณ์และวณิพก ทั้งหลายด้วยมุสาวาท เจ้าทำบาปกรรมนั้นไว้อืมอันนี้ก็เป็นเรื่องของผิดศีลข้อที่สี่ด้วยโยม แล้วก็กล่าวอีกว่าเพราะบาปกรรมนั้นเจ้าจึงได้นรกสังสวกะลึกชั่วร้อยบุรุษ เจ้าจะต้องหมกไหมอยู่ในนรกนั้นหลายพันปีแน่ เรวดี ลำดับนั้นเพื่อแสดงว่านางหมกไหมในนรกนั้นหลายพันปีมิใช่น้อยแล้ว พ้นขึ้นมาได้ ยังถูกตัดมือเป็นต้นอีก นายนินิรยาบาลได้กล่าวถึงเหตุการณ์ที่นางจะต้องได้ในนรกนั้นว่า นิรยบาลทั้งหลายตัดมือและเท้า ตัดหูและจมูกและยังมีฝูงกามารุมจิกกินเจ้าที่ดิ้นรนอยู่ โอ้โยมตรงนี้ท่านขยาย อรรถกถาขยายข้อความว่ากาโกละคะนาเนี่ย ที่ว่ากามารุมจิกกินเนี่ยแปลว่าฝูงกาเล่ากันว่า ฝูงกาเหล่านั้นรุมกันใช้จะงอยปากเหล็ก ประมาณเท่าลำตาล โอ้โยม <laughs> จะงอยปากเท่าลำตาลนะ มีปลายคม จิกกินที่ร่าง ประมาณสามคาวุธของนาง หลายร้อยครั้งหลายพันครั้ง เนื้อในที่ที่ถูกควักเอาไปก็เต็มอย่างเดิมด้วยพลังกรรม เพราะเหตุนั้นท่านจึงกล่าวว่ากาโลละคนาสเมจะ สังคัมมะ ขาทันติ วิผันทะมานังดังนี้ โยมเนาะ ที่จริง นรกนรกที่ว่าครูฐานรกนะในพระสูตร อีกสูตรหนึ่งนะโยม เทวทูตสูตรนะโยมในเทวทูตสูตรเนี่ย พระพุทธองค์ได้ทรง แสดง อุสธนรกไว้ ครูฐานรกนี้ท่านบอกว่า ในหลุมครูดใหญ่นั้น กลิ่นมันเหม็น เหม็นขนาดท่านบอกว่ามนุษย์เนี่ยอยู่ห่างจาก ครูฐานรกร้อยโยชน์นะ ถ้าสูดกลิ่นเหม็นของมันเข้าไปเนี่ย เรียกว่า จมูกพังไปเลยโยม <laughs> คือจมูก เจ็บจมูกแสบจมูกจมูกเสียหายไปเลยไปงั้นเถอะนะเหมือนเหมือนบางทีท่าน อุปมา ไฟในอเวจีมหานรกอ่ะ ถ้าคนเราไปมองเห็นไฟในอเวจีมหานรกนะห่างร้อยโยชน์นะโยมมองไปที่ไฟอเวจีอ่ะตาบอดเลย เพราะไฟแรงมากโยมไฟในอเวจีนรกนะแรงมาก กลิ่นของครูฐานรกก็เช่นกัน แรงจนทำให้ จมูกนี่เสียได้ นะเยื่อจมูกนี่เสียไปเลย กลิ่นแรงขนาดนั้นแล้วก็ ภายในนรกนั้นยังมีสัตว์ ที่มีปากแหลมดุจเข็มนะ คล้ายๆปลิงอย่างนี้โยมเป็น เป็นปลิงดูดเลือดแต่ปากเป็นเข็มนะโยมสัตว์ที่มีปากแหลมดุจเข็มเนี่ย จะเจาะกิน หนังกินเนื้อจนกระทั่งกระทั่งถึงเยื่อในกระดูกของสัตว์ที่ตกอยู่ในครูฐานรกนั้น ทีนี้เมื่อบาปกรรมมันเบาบางนะพ้นจากครูฐานรก ก็จะมาเกิด ที่นรกอีกขุมหนึ่งนะ พ้นจากนรกนั้นมาแล้วเนี่ย คือร่างกายก็จะเป็นเหมือนเดิมแหละโยมเป็นเหมือนเดิม แต่ว่าจะมาทรทรมานแบบใหม่แบบตัดมือตัดเท้าตัดหูเนี่ย ตัดจมูกตัดมือเนี่ยแล้วก็ถูกการุมจิกกินเนื้อต่างๆเนี่ยก็เป็นอีกนรก เป็นนรกอีกขุมหนึ่งนะ ตรงนี้ทำให้อาตมาเคย นึกถึง หลวงพ่อองค์หนึ่งที่ท่านเคยพูดเอาไว้ว่าท่านตายไปแล้วก็ฟื้นขึ้นมาโยม ท่านไปเห็น ยมบาลนี่แหละพาท่านไปนรกนะไปดูขุมนรกต่างๆเนี่ยเหมือนกับในพระไตรปิฎกเลยนะ คล้ายๆกับอย่างนี้แหละโยมอย่างที่ ยักษ์พานางเรวดีไปดูนรกเป็นๆเนี่ย ท่านบอกว่าท่านไปเห็นนรก ขุมหนึ่งนะ มองดูก็เหมือนกับ เวที ที่เขาประกวดนางงามโยม นะ สักพักหนึ่งก็จะมีพวกผู้หญิงเนี่ยเดินออกมา จาก หลังเวทีคือเป็นม่านนะ คล้ายๆเวทีประกวดนางงามอะไรอย่างเนี้ย พอนางคนนี้เดินออกมาถึงกลางเวทีนะ นางก็จะเปลื้องผ้าออกทีละชิ้นโยม นะเปลื้องผ้าออกทีละชิ้นทีละชิ้นทีละชิ้น จนกระทั่ง เปลือยเลยโยมจนกระทั่งเปลือยกายนะร่างกายเปลือยเปล่า เรียกว่าไม่มีเสื้อผ้าเลย ทีนี้พอสักพักหนึ่งท่านบอกว่าจะมีพวกอีกาอีแร้งนี่แหละบินมาจากไหนก็ไม่รู้นะบินมาจับ ที่ตัวเนี่ยแล้วก็เอาจะงอยปากจิกโยม จิกกินเนื้อนะจิกเนื้อจิกตาจิกอะไรเนี่ยเหมือนกับเรื่องที่อาตมาอ่านให้โยมฟังตอนนี้ ที่ว่ามีฝูงกามารุมจิกกินเนื้อ เนี่ยมันจิกกินจนนางร้องโหยหวนโอดโอยแล้วก็ล้มลงณกลางเวที จนกระทั่งเหลือแต่โครงกระดูกโยม พอเหลือแต่โครงกระดูกแล้วท่านบอกว่ามันก็หายไปนะภาพนี้หายไป สักพักหนึ่งก็มีผู้หญิง รูปร่างหน้าตาเหมือนเดิมโยมเดินออกมาจากหลังม่านอีกนะ ก็มาทำอย่างเดิมนี่แหละคือมาเปลื้องผ้าออกทีละชิ้นทีละชิ้น จนร่างกายนี่เปลือยเปล่าแล้วก็มีอีแร้งอีกาเนี่ยบินมาโฉบ จิกกินเนื้อ ล้มลงไปตายนอน โอดครวญโหยหวนอยู่ แล้วก็ฟื้นคืนชีพขึ้นมาใหม่ ก็เดินออกมาใหม่อย่างเนี้ย หลายรอบหลายครั้งโยม ท่านก็สงสัยถามพวกยมบาลนายนิรยบาลว่า ไอ้พวกนี้มันทำกรรมอะไรเอาไว้นะ พวกนายนิรยบาลก็บอกว่าพวกนี้เคยเป็นผู้หญิง เป็นผู้หญิงอาศัยรูปเลี้ยงชีพ ถ่ายภาพโป๊ภาพเปลือยหรือว่าเดินแฟชั่น อวดโชว์ โชว์ลามกอะไรพวกนี้โยม วิบากกรรมของพวกนางต้องมาเสวยกรรมในนรกขุมนี้นะ เนี่ยโยมพอท่านฟื้นขึ้นมาท่านก็มาพูดนะแล้วก็เขียนไว้ในหนังสือโยม ก็คล้ายๆกับ เนี่ยแหละโยม ตรงที่ นางเรวดีพอพ้นจากครูฐานนรกมาแล้วเนี่ย ก็จะต้องมาถูกทรมานอีกรูปแบบหนึ่งนะ และเขาจะไม่ตาย เรียกว่าจะไม่พ้นจากนรก ตราบใดที่บาปกรรมนั้นยังไม่สิ้นโยม ตรงนี้ อ่าเป็นยังไงโยม นางเรวดีได้รำพันเพ้อต่อไปถึงเรื่องนั้นๆเช่นขอกับ มนุษยโลกเป็นต้น เพราะเหตุนั้นท่านจึงกล่าวว่า นางเรวดีได้พร่ำรำพันว่าโปรดเถิดขอท่านทั้งหลาย ช่วยนำดิฉันกลับ ดิฉันจักทำบุญให้มาก ด้วยทานสมจริยา สัญญมะ และธรรมะ ที่คนทั้งหลายทำแล้วจะมีความสุข และไม่ต้องเดือดร้อนภายหลัง โยมไปคิดแก้ตัวที่เมืองนรก มันก็สายเกินไปแล้วนะ เหมือนคนบางคนคิด ไปแก้ตัวอยู่ในคุกตารางโยม เขาสั่งประหารชีวิต สั่งจำคุกตลอดชีวิตแล้วเนี่ย จะไปแก้ตัวขอออกมาแก้ตัวทำดีใหม่มันก็คงจะเป็นเรื่องยากนะ นางเรวดีนี่ก็เหมือนกัน ตอนสามีพาทำบุญให้ทานรักษาศีลก็ไม่เคยสนใจเลยที่จะทำนะ นะมีความเห็นผิดเป็นมิจฉาทิฏฐิ ก็ทำบาปทำกรรมชั่วจน ท้าวเวสสุวรรณทนไม่ได้โยมเพราะบาปกรรมนาง มันมาตักเตือนนะ นี่ก็มาอยากจะกลับ ไปเกิดเป็นมนุษย์ใหม่อยากจะให้ทานอยากจะประพฤติธรรม ประพฤติดีงามในศีลนะ สัญญมะคือความสำรวม ธรรมะก็คือความข่มใจไม่โกรธนี่แหละโยม พวกนายนิรยบาลกล่าวอีกว่าเมื่อก่อนเจ้าประมาทแล้วบัดนี้คร่ำครวญอยู่ เจ้าจักเสวยวิบากแห่งกรรมทั้งหลายที่เจ้าทำไว้เอง เนี่ยแหละท่านจึงตรัสเอาไว้ใน เทวทูตสูตรโยม มัชฌิมนิกาย อุปริปันธาตนะในเทวทูตสูตรท่านจะพูดถึงว่า บาปกรรมของเจ้าเนี่ยบิดามารดาก็ไม่ได้ทำให้เจ้านะ ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ก็ไม่ได้ทำให้เจ้าสมณพราหมณ์ก็ไม่ได้ทำให้เจ้าญาติสาโลหิตก็ไม่ได้ทำให้เจ้า เจ้าทำของเจ้าเองแท้ๆเจ้าจะต้องรับผลของกรรมดังที่เจ้าได้ทำ ดังที่เจ้าประมาทเนี่ยในสูตรนั้นท่านจะตรัสไว้ในลักษณะอย่างนี้นะ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะ เมื่อก่อนเจ้าประมาทแล้วบัดนี้คร่ำครวญอยู่เจ้าจักเสวยวิบาก แห่งกรรมทั้งหลายที่เจ้าทำไว้เอง นางเรวดีกล่าวอีกว่า ใครจากเทวโลก ไปสู่มนุษยโลก ถูกถามแล้วพึงกล่าวคำ ของดิฉันอย่างนี้ว่า ขอท่านทั้งหลายจงถวายทาน ผ้านุ่ง ห่มที่นอน ข้าวน้ำในสมณพราหมณ์ผู้วางอาชญาแล้วด้วยว่าคนตระหนี่ โกรธเคืองมีบาปกรรม ย่อมไม่ได้ความเป็นสหาย ของผู้ขึ้นสวรรค์ ฝากบอกผู้ใดนะโยมนะ นะใครจากโลกนี้ไปเนี่ยนะจะเป็นจากเทวโลกไปก็ดี หรือหรือว่าจากยมโลกไปก็ดีกลับไปสู่ความเป็นมนุษย์อีกเนี่ยขอให้บอกเขาหน่อย นะ ถ้าถูกเขาถามแล้วก็ฝากคำของดิฉันเนี่ยฉันกำลังจะต้องถูกส่งลงนรกเนี่ย ฝากให้บอกเขาหน่อยว่า <laughs> ขอจงให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนานะ อย่าได้เป็นเหมือนฉันนะ ฉันนี่ขี้ตนีขี้โกรธมีบาปธรรมเนี่ย ไม่ได้เกิดเป็นสหายของผู้ ที่อยู่ในสวรรค์นี่ก็ฝากบอกไปโยม แหมน่าเห็นใจนะแต่จะช่วยอะไรเธอได้โยมพลาดไปแล้วเนี่ย ดิฉันนั้นไปจากที่นี้ ก็พร่ำรำพันนะได้กำเนิดเป็นมนุษย์แล้ว จักเป็นผู้รู้ถ้อยคำของผู้ขอทานสมบูรณ์ด้วยศีล จักทำกุศลให้มาก ด้วยทานสมจริยาสัญญมะ และธรรมะแน่นะ คือตั้งสัจจะมั่นใจตัวเองเพราะว่าตัวเองเนี่ย ต้องมาเสวยทุกข์ทรมานอยู่ในนรก เห็นประจักษ์ชัดแจ้งด้วยตนเอง เวลากลับไปจะต้องทำแน่นอนนะทำแน่นอนทำดีแน่นอนจะเป็นทานก็ดีศีลก็ดีภาวนาก็ดียังไงต้องทำแน่นะ พวกเราทำไมไม่ทำโยม เพราะว่าพวกเรายังไม่ได้ประจักษ์ชัด ด้วยตนเองว่าบาปกรรมให้ผลเป็นทุกข์อย่างไร แต่พระอริยเจ้านั้นท่านประจักษ์ชัดแจ้งด้วยตนเองแล้วแม้บางอย่างยังไม่ประจักษ์แจ้งด้วยตนเองแต่พระอริยสาวกนั้นท่านจะเชื่อมั่น ในพระดำรัสของพระพุทธเจ้าร้อยเปอร์เซ็นต์เลยว่า พระดำรัสของพระพุทธเจ้านั้นเป็นจริงโดยส่วนเดียว ถ้าว่าบาปกรรมให้ผลเป็นทุกข์ก็คือให้ผลเป็นทุกข์บาปกรรมให้ผลไปเกิดในอบายทุกขติวินิบาตนรกก็คือให้ไปเกิด ในอบายทุกขติวินิบาตนรก ท่านจึงเชื่อมั่นในพระดำรัสของพระพุทธเจ้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีสงสัยไม่มีเคลือบแคลงเลย แต่พวกเราเนี่ยยังไม่ได้ปฏิบัติธรรมะ ยังไม่ได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย ก็ยังเคลือบแคลงสงสัยอยู่ว่านรกมันจะมีจริงหรือเปล่าเปรตมันจะมีจริงหรือเปล่า บาปกรรมให้ผลเป็นทุกข์จริงหรือเปล่าบุญให้ผลเป็นสุขจริงหรือเปล่าก็เคลือบแคลงสงสัยโยม ก็พากันทำบาปทำกรรมชั่วต่างๆมากมายนะไม่สนใจบุญกุศลเนี่ย ก็อย่าให้เป็นเหมือนนางเรวดีเลยเนาะโยมเนาะพวกเราได้ฟังธรรมะแล้ว ขอให้เชื่อเถอะโยม คำสอนของพระพุทธเจ้านะเป็นจริงโดยส่วนเดียวแน่นอนนะ ดิฉันจักปลูกต้นไม้ให้ร่มรื่นจักตัดทางเข้าไป ในที่ที่เดินไปลำบากจักขุดบ่อและตั้งน้ำดื่มไว้ด้วยใจที่ผ่องใส ไม่รู้จะได้กลับมาเมื่อไหร่โยม <laughs> โอ้โหโยมเนาะ ดิฉันจักเข้าจำอุโบสถประกอบด้วยองค์แปดตลอดสิบสี่ค่ำสิบห้าค่ำแปดค่ำแห่งปัก และตลอดปาฏิหาริยปัก สำรวมในศีลทุกเมื่อและจักไม่ประมาทในทาน ผลกรรมนี้ดิฉันเห็นแล้วด้วยตนเอง เนี่ย นางเรวดีเห็นด้วยตนเองฉันใด ขอให้เราคิดเสียว่าเราเป็นนางเรวดีก็แล้วกันโยมที่ยังไม่เห็นโทษ ของการทำชั่วนะ ยังไม่เห็นประโยชน์ของการทำดีโยม มีโยมคนหนึ่งนะ เป็นกำนันสมัยก่อนนู่นโยมอาตมาเคยอ่านประวัติ ของพระอาจารย์รูปหนึ่งท่านเล่าถึงกำนัน อิทธิพลคนหนึ่งของจังหวัดหนึ่งนะเรียกว่าโยมกำนันในสมัยก่อนนะประมาณปีพศ อ่า สองพันสี่ร้อย เก้าสิบแปด นี่แหละโยม <laughs> ก่อนพศสองพันห้าร้อยหน่อยนะ โดยเฉพาะศีลข้อกาเมสุมิจฉาจารของกำนันนี่โอ้โหโยมแทบไม่มีอยู่ในหัวใจเลยนะ ใช้อิทธิพลต่างๆมากมายบาปกันบาปกรรมแกหนักมากโยมครั้งหนึ่งแกนอนโยมนอนฝันว่านายนิรยาบาลเนี่ยจับแกโยนลงนรกทั้งเป็นนะ และนรกกองไฟด้วยนะ แกเห็นคนอื่นเนี่ยถูกโยนลงนรกไปต่อหน้าต่อตาเลยนะโยมนะ โยนลงไปเนี่ยถูกไฟไหม้เหมือนเราจับปลาโยนเข้าไปในกองไฟใหญ่ๆมันดิ้นพลาดพลาด แกเห็นสัตว์นรกดิ้นพลาดพลาดนะทีนี้ ยมบาลเขาก็เดินมาหาแกบอกต่อไปเป็น เป็นคิวของแกแล้วนะ เขาจับจะโยนลงไปโยม แกร้องโหยหวนขอความช่วยเหลือนะสะดุ้งตื่นขึ้นมาโยมเหงื่อโชกทั้งตัวเลยนะ เหงื่อโชกทั้งตัวเลย แกละเมอเพ้อ ประจำนะโยมแกจะฝันอย่างนี้บ่อยมากโยมแกฝันบ่อยมากจนกระทั่งแกเสียสตินะ เสียสติ คิดจะวิ่งหนีอยู่เรื่อยเลย จนเมียนี่พาไปหาพระอาจารย์องค์หนึ่งนะโยมไปหาพระอาจารย์องค์หนึ่งเนี่ยท่านก็พาให้นั่งสมาธิ แล้วก็ให้ตั้งสัจจะอธิษฐานว่าต่อไปฉันจะไม่ทำอย่างนี้อีกแล้วนะถ้าฉันหาย ถ้าฉันหายจากไอ้ภาพตัวเนี้ย มโนภาพที่มันมาหลอกมาหลอนเนี่ย จะขอบวชเลยนะ ในที่สุดแกก็หายจากอาการอย่างนี้แล้วก็ขอบวชบริจาคที่ดิน บริจาคที่ดินสร้างเป็นวัดวัดหนึ่งโยมที่จังหวัดจังหวัดจันทบุรีนะโยมนะ และก็ขอบวชเลยในพรรษานั้นก็ขอบวชโยมเนี่ย เรียกว่าเห็นประจักษ์ชัดด้วยตนเองนะ จึง เลิกเลยเลิกทำความชั่วเลยโยม เหมือนกับนางเรวดีเนี่ย จะเลิกทำความชั่วแล้วนะแต่ไม่รู้เมื่อไหร่จะพ้นจากนรก นางเรวดีได้กล่าวคาถาสุดท้ายอีกว่าเมื่อก่อนดิฉันได้เป็นคนตระหนี่บริภาษสมณพราหมณ์ และหลอกลวงสามีด้วยเรื่องไม่จริง จึงหมกไหมในนรกที่น่ากลัวดังนี้ ภิกษุทั้งหลายกราบทูลเรื่องนางเรวดีถูกพวกยักษ์จับไป แด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงสดับดังนั้นแล้วตรัสเรื่องนี้ตั้งแต่ต้น ทรงแสดงพระธรรมเทศนาโดยพิสดารยิ่งขึ้น จบเทศนาชนเป็นอันมากได้บรรลุโสดาปัตติผลเป็นต้น เรื่องนี้เรียกว่า เรวตีวิมานเพราะโดยมากเป็นเรื่องที่เกี่ยวเนื่องกับนางเรวดีโดยแท้แต่เพราะนางเรวดีนั้นไม่ใช่เทวดาที่มีวิมาน ทั้งนี้ ก็ประกอบด้วยสมบัติวิมานมีวิมานของนันทิยะเทพบุตรเป็นต้นฉะนั้นพระสังคีติกาจารย์ จึงยกขึ้นสู่สังคายนาไว้ในฝ่ายปุริสวิมาน นั่นแหละบัณฑิตพึงทราบดังนี้ คือท่านให้เหตุผลว่าทำไมเอาเรื่องนางเรวดีมาไว้ในวิมานวัตถุ ท่านก็ให้เหตุผลอย่างเนี้ยเพราะว่ามันติดต่อมากับเรื่องของ นันทิยะอุบาสกซึ่งเป็นสามีของ นางเรวดีนะอันนี้ก็คงจะไม่มีปัญหาอะไร โยมก็ถือเอาเนื้อความทั้งหมดเรื่องของความชั่วของนางเรวดีแล้วก็ถูกจับโยนลงนรกทั้งเป็นนะเอาตรงนั้นก็แล้วกันเอาละวันนี้เวลาก็หมดลงอีกแล้วยังไงญาติโยมก็ติดตามรับฟังได้ใหม่ในวันต่อไปอาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโน ต้องขอจากลาญาติโยมผู้ฟังไปก่อนขออวยพรให้ญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคน เทอญขอเจริญพร